สวัสดีครับคุณผู้ชม กลับมาพบกับรายการเปิดเลนส์ส่องโลกกันอีกครั้งนะครับ หลังจากการเดินทางอันยาวนานของทางทีมงาน และคณะศึกษาดูงานโครงการพัฒนาความร่วมมือด้านอุตสาหกรรมกับประเทศเพื่อนบ้าน ผ่านประเทศต่างๆ ทั้งสหภาพพม่า สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว และสาธารณรัฐประชาชนจีนตอนใต้มณฑลยูนาน ตามแนวเส้นทางสายเศรษฐกิจใหม่ R3A และ R3B ที่โดดเด่นทั้งความสวยงาม และการพัฒนารูปแบบทางเศรษฐกิจด้านต่างๆ
โครงการพัฒนาความร่วมมือทางด้านอุตสาหกรรมกับประเทศเพื่อนบ้าน เป็นความริเริ่มของสำนักงานเศรษฐกิจอุตสาหกรรมนะคะเพราะเรามีหน้าที่รับผิดชอบในเรื่องของความสัมพันธ์นะคะทางด้านอุตสาหกรรมเนี่ยกับประเทศเพื่อนบ้านอยู่แล้วในฐานะตัวแทนของกระทรวงอุตสาหกรรมนะคะ นี่เราก็เห็นว่า ทาง ตอนเหนือเนี่ยนะคะของประเทศเนี่ยขึ้นไปจนถึงจีนเนี่ยภายใต้กรอบความร่วมมือ GMS เนี่ยก็จะมีถนน2เส้นนะคะ ซึ่งจะโยงไปถึงคุนหมิงนะคะมณฑลยูนานของจีนเนี่ยเส้นแรกเนี่ยก็จะเรียกว่าบางทีเรียก R3E นะคะหรือ R3A เนี่ยก็จะเป็นเส้นที่ผ่านลาวนะคะขึ้นไปอีกเส้นหนึ่งเนี่ย เรียก R3W หรือ West นะคะหรือ R3B เนี่ยจะเป็นเส้นที่ผ่านพม่านะคะขึ้นไปสู่คุนหมิงซึ่งถนนทั้งสองเส้นเนี่ยก็ถือว่าใช้การได้แล้วเนี่ยนะคะฉะนั้นตรงนี้เราก็มองดูว่า ภูมิภาคแถบนี้เนี่ย มีประชากรนะคะเป็นจำนวนมากไม่ต่ำกว่า 250 ล้านคนนะคะเพราะฉะนั้นก็เป็นตลาดที่ใหญ่ แล้วก็ยังมีทรัพยากรธรรมชาติที่อุดมสมบูรณ์โดยเฉพาะในพม่าลาวนะคะนอกจากนี้เนี่ยก็มีแรงงานเป็นจำนวนมากด้วยนะคะเพราะฉะนั้นเราก็มองดูว่าเราน่าจะใช้ ประโยชน์นะคะโดยเฉพาะในการสนับสนุนให้อุตสาหกรรมของไทยเนี่ยสามารถที่จะแข่งขันได้อย่างยั่งยืนนะคะ
และในวันนี้เราจะพาท่านผู้ชมเดินทางไปยังเมืองสุดท้ายของการเดินทางสำรวจเส้นทางการขนส่งทางด้านเศรษฐกิจอีกจุดหนึ่ง และความสวยงามที่เคยถูกปิดตายจากสายตาชาวโลกมาหลายห้วงช่วงสมัย ความสวยงามและโดดเด่นทางด้านวัฒนธรรมที่ผนวกไว้ด้วยวิถีชีวิต ความเป็นอยู่ของผู้คนภายในเมืองลี่เจียงแห่งนี้ไม่ได้งดงามเพียงแต่ในช่วงเวลากลางวันเท่านั้นนะครับ เพราะถึงแม้ว่าจะอยู่ในช่วงยามราตรีอันมืดมิด สีสันแห่งความสวยงามของบรรดาร้านค้าร้านอาหาร และสิ่งปลูกสร้างต่างๆ ก็มีความโดดเด่นไปในอีกมุมมองหนึ่งเช่นกัน ดังที่ทีมงานเปิดเลนส์ส่องโลกได้นำเสนอคุณผู้ชมถึงความนิยมชมชอบในการดื่มชาของชนชาวจีนกันไปแล้วนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งชาผูเอ๋อชาที่ได้รับการยอมรับว่ามีคุณภาพและมีชื่อเสียงมากที่สุดในมณฑลยูนนาน เพราะขนาดทีมงานเดินย่ำอยู่ในย่านเมืองเก่าของลี่เจียงยามค่ำคืน เรายังพบเห็นผู้คนและร้านค้าขายชาผูเอ๋อได้อยู่ทั่วไป
ชาฝูเอ๋อนี่มันดังยังไงเนี่ย
ชาผูเอ๋อเนื่องจากว่าขึ้นกับต้นกำเนิดของเขาอยู่ที่เมืองผูเอ๋อในระหว่างทางที่จากเชียงรุ้งมาถึงที่คุนหมิน
อ๋อที่เราผ่านนะพี่ลองนะ
นะครับ นะฮะ
ครับใช่ครับ
เราผ่านนะครับผมนะฮะ
อืม
เพราะฉะนั้นนี่นะฮะคือเป็นแหล่งของเดิมอยู่ที่นู่นเสร็จแล้วซึ่งจะมีต้นชาที่เก่าแก่โดยมีประวัติ 1,300 กว่าปี นะครับโดยมีความสูง
1,300 กว่าปีนะ
ใช่ครับ
ชาฝูเอ๋อเนี่ยนะ
ใช่ครับผมต้นเป็นต้นชาธรรมชาติแล้วก็ต้นชาซึ่งจะมีความสูงนะครับคงอยู่ที่ประมาณ 32 เมตร ซึ่งตอนนี้เหลือไม่กี่ต้นที่รัฐบาลจีนได้มีการอนุรักษ์รักษาไว้ด้วยครับ
อ๋อ อ๋องั้นแสดงว่าชาที่ปลูกใหม่ๆก็ไม่ใช่ชาฝูเอ๋อ
ก็มีส่วนหนึ่งไม่ใช่ชาผูเอ๋อแต่ว่าสามารถเอายอดชาพวกนี้มาทำเป็นชาผูเอ๋อได้ครับผม
ผมได้ข่าวว่าเดี๋ยวนี้เนี่ย คนจีนเนี่ยซื้อชาฝูเอ๋อ ไปเก็บไว้เพื่อจะเป็นทรัพย์สินแบบในอนาคตจริงไหม
จีนครับ
ซื้อชาเนี่ยนะเขามีแต่ซื้อทองกับซื้อเพชรซื้อพลอยคนจีนซื้อชาไปเก็บไว้อะ
ครับ
ยิ่งเก็บแล้วมัน
ชาเก็บไว้เหมือนกับซื้อหุ้นเผื่อจะขึ้นราคาใช่ไหมครับเนี่ย
ใช่ครับผมเปรียบเทียบเปรียบเทียบประมาณอย่างนั้นครับมากกว่า
ซื้อชาเหมือนซื้อหุ้นเลยเหรอ
ครับ
ใช่ครับผม
ถ้า มันขึ้นราขึ้นอะไรก็เสียหมดเลย
คืออาจจะขึ้นอยู่กับการวัฒนธรรมประเพณีคนจีนในสังคมปัจจุบันนี้ที่ความนิยมไม่เหมือนกันอย่างคนเอเชียโดยประเทศไทยเรา นะครับเราจะนิยมเพชรพลอยทองมากกว่าแต่คนจีนขึ้นอยู่กับการวัฒนธรรมคนจีนเดิมที่ผ่านมาจะชอบดื่มชาอยู่ตลอดชีวิตไป
อืม
นะครับ
อืมเขาขายกันก้อนประมาณเท่าไหร่เนี่ย
ครับ
ก้อนขนาดไหนนะ
ก้อนกลมๆนะฮะ
ขนาดนี้นะขนาดนี้
ขนาดนี้นะครับผมนะก้อนขนาดนี้ครับผม
ก้อนอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยนะอ้าวก้อนนี้ก้อนประมาณเท่าไหร่อย่างเงี้ยก้อนเท่าไหร่
ครับก้อนนี้คือขึ้นอยู่กับต้นชานะครับแล้วก็ชาที่มีใบใหญ่ขนาดไหนแล้วเป็นต้นชาป่าธรรมชาติหรือเปล่าคงอยู่ที่ขึ้นอยู่กับปริมาณน้ำหนัก357กรัม
ประมาณกี่กรัมนะ
อืม
คงอยู่ในราคาประมาณ100กว่าหยวนถึง200หยวนได้ครับ
ก็ประมาณ500 ถึง 1,000 บาท
ครับ
ที่คุณเคยเจอชาราคาแพงจริงๆนะที่แพงมากที่สุดที่คุณเคยพบเคยเห็นมาหรือคุณเคยได้ข่าวมาเนี่ยก้อนหนึ่งเท่าไหร่
ก้อนหนึ่งเท่าที่เขาได้ประมูลนะครับก้อนหนึ่ง1,800,000หยวนครับผม
1,800,000 หยวน ก็ประมาณ15 ล้านก็อีกก็เป็นราคาก้อนละ9 ล้านบาท
ใช่ครับ
ชาเนี่ยก้อนละ9 ล้านบาท
ครับตัวนี้จะขายไม่ได้ขายตามหลักกิโลน้ำหนักกิโลนะครับจะขายตามอายุชาตัวนี้ที่สะสมมาได้กี่ปีโดยยิ่งนานยิ่งอร่อยเหมือนไวน์แดงเก็บยิ่งนานมาก็ได้ขายได้ราคายิ่งแพงโดยรสชาติก็ยิ่งอร่อยนะครับ
อืม อืม อ๋อ
ซึ่งจะมีประโยชน์นะครับที่สามารถคนได้
ท่านคุณสุริยะครับ
ครับ
ชาก้อนที่ขายไปหนึ่ง
ล้าง
1,800,000หยวนเนี่ยเป็นชาที่
ครับ
เก็บไว้กี่ปี
เก็บไว้นานแค่ไหนครับ
เก็บไว้มาเท่าที่หนังสือพิมพ์ที่ลงมานะครับเก็บมาที่ตรงวันปักกิ่ง รู้สึกน่าจะเป็นประมาณเป็นร้อยร้อยปีได้ครับผม
เป็น100 ปี
ครับผม โดยไม่ได้ขึ้นเชื้อรายังสามารถดื่มได้โดยรสชาติที่อร่อยครับ
แม้ว่าทีมงานและผู้คนที่เข้าไปท่องเที่ยวยังเมืองลี่เจียงจะรู้สึกถึงความประทับใจและผูกพันกับเมืองแห่งนี้อย่างไรก็ตามนะครับแต่คำว่างานเลี้ยงต้องมีการเลิกลา คงเหลือเพียงแต่ความทรงจำดีๆที่มีต่อเมืองแห่งวัฒนธรรมแห่งนี้เอาไว้ ก่อนออกย่ำก้าวย่างต่อไปยังเมืองสุดท้ายของการเดินทางอันยาวนาน